แต่ว่า อะไรกันมันดีวะ จะเปิดมันก่อนมังกรถึงไหมโอเคเพื่อนโดน
ได้นะบูทไม้ไปเล่นได้อยู่เนี่ยเนี่ยได้ได้
บูทไปละ
ตายตายตาย
ดอยไม่ป่าเลยช่วงนี้ มันมีคนป่าแล้วไง ตำแหน่งป่ามันหาง่ายทีมต้องการโรมมิ่ง
คือถ้าถ้ากูเล่นนะเว้ยมันจะเป็น ไอ้เหี้ยแรงจังวะไอ้สัตว์ ล็อกซี่โกงจังแผ่นนี้ประมาณนั้นเลย อัน
แรงจังเว้ย
อัน อันนั้นที่กูใส่รูน
กินอะไรวะ
รูนเดโซเลตโปรเทคสเตนมาไหมว่ากูอยู่อยู่อยู่ในเลนยังไงวะ
อะไร กูจะช่วยมันดันยังไงวะเนี่ย เชี่ยและ
แล้วกูเจอพาเลนข้างได้ยังไงวะเนี่ย
เชี่ยมันเคลียร์ wave ได้ก่อนด้วยโอ้ my god โอเค ได้แล้ว
ทำมันหลุดเหรอ สวยดิ
โอ้เชี่ย ไหนใครหลุดวะ
ไอ้นั่นไง ไอ้กลางมันไงเอลสุอะ
หลุดอะไรไม่หลุด
เอาแล้วมันยืนนิ่งๆทำไมอะ
ยืนนิ่งแล้วมันยืนซูมอยู่เมื่อกี้
มันยืนนิ่งๆเมื่อกี้
ไม่นิ่งนะเมื่อกี้
นิ่งจริง
จะซื้ออยู่ล่างนะ
ใช่เหรอเห็นมันยิงเซฟิล่าจะล่วงอยู่เมื่อกี้ มันปล่อยเมาส์แล้วเปล่ามันยิงกับยิงยับเลยนะเมื่อกี้
ๆเอาเหรอ
เออ
กูลืมออกของว่ะสัตว์ กูว่าละ
ไอ้มาร์คมึงโดน Solo ได้ไงอะ
Solo เหี้ยอะไรมึงดูแอสซิดดิ ไอ้เหี้ยสิวมันมาฆ่ากู กูจะฆ่า
อ๋อ
Solo มันแล้ว
เฮียนี่มาว่ะ
โอ้โหชิบหายละไม้ได้เล่นบนโอ้โหมังกรหายแน่นอน
โอ้โอ้อ้า
เออ ยัดเคหลบอันติได้ว่ะฟิกเกอร์ตำนานว่ะ
ว โดนเลยสัตว์
สวยฮะ
ล็อกซี่อัพอัพเลยนำวะ
อัพหนึ่งสิ
ไปดิ
ใช่เหรอ
โอ้ยเหี้ยคลิปเต็มคลิปเต็มคลิปเต็มกันบ้าน
มันติยังมันติใช่ไหม
มันติดแล้วมันติดแล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยบ้านแตก
แล้วกูต้องออกแล้ววะ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้มังกรได้ไหมเนี่ยเออ เอาดิเอาดิสู้ไหวไหม
โอ้โห
ไหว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 ได้ ผมไม่มีคนเปิดแมป พระเจ้า
ดอยก็โลละ
ไม่มีเลือดดีกว่าเพิ่งเห็นโทษที
ไม่ไม่ดอยโดนจิน่าติดไทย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 มาหมดหลอดละ โอ้โห
เอ้าเหี้ยอะไรนี่ โอ
โอ้โห
้ โอ้
เอาแล้วเอาแล้วนะ
ตีวันติลง
โอ้ยหยาบ
ยาวอยู่
จริงๆไปการป้อมดีกว่าเยอะเลยตอนเมื่อกี้
มันเห็นมันจะบวกไง
ไม่ไม่ไม่คุ้มอะ รักรักมังกรกับป้อม
ใครใครไปกันบ้างวะ ดอยนะ
ไม่ใช่แบบไม่ให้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 ทั้งตี้แล้วเมื่อกี้ต้องกลับไปกันอะไรเงี้ย
มังกรแม่ง
มังกรมันก็แบบ มีคนเยอะด้วย
ไม่มันโดนตอดไงมังกร เอาแบบเจ็บๆการบ้านไม่ต้องเสียอะไรไง ถ้ามันบวกก็ฆ่าได้อะ มังกร มาร์คมาร์คมาลากมาดิ
อ๋อห้าเลยวะ
อะไรเดี๋ยวกูขึ้นไปบนเองกูขึ้นไปบนเอง
จะป้อมไม่แตกอันเนี้ย
ไม่ทัน
ตอนซิวกั้นวะ
อยู่ในวงเยอะอย่าอยู่ในวงเยอะยิงไม่เข้า
โอ้โห ใช่ใช่ โอ้โห
ซิวแห้งไหมเหรอ
ไม่แห้งว่ะ
แห้งเหรอ
ยิงดำ
ตายตาย คุ้มอยู่นะ ป้อมบนแตกว่ะไม่คุ้มละ
มาร์คซิลกำลังไปหานะ ระวังนะโอเคซิลไปเอาซิลไปตัดฟ้า
เอ้ยคุ้มก็ได้
โอเคเอาเฮียมันลากเฉยหนีละ ซิลวิ่งหนีวะ อูจบละ ซิลโลโลโลแหละ ไม่ได้นะ
มันจะเข้าได้นะระวังนะแค่นี้ ข้างล่างมาเจ็บเมื่อกี้ กลางระวัง
อืม
ไหนลงมากันล่างให้ไหนมึงรอกลับไปกันบนก็ได้ อ๋ออ๋อมึงไม่ได้เจ็บนี่หว่า
เออกูไปรีมาแล้ว กูเล่นข้างบนไม่ได้หรอไม่มีป้อม
โอเค
ซิวโดดอะ
อุ้ยเจ็ดเคเลือดแม่งรอดน่ารักจังวะ โอ้เชี่ย
ตอนไหนไปแล้ววะ
งานสนายยิง
เหี้ยโดนไอ้เนี่ยนติ แทงสัตว์ โอ้
เสียป้อมล่างนะ
ต้องตายไม่ไม่เสียแล้ววิ่งมาช่วย
เนี่ย
กลับไปกันไม่ทันแล้ว
ตัวกูต้องออกไอ้จิตป่ะ
จะมึงเหรอ ไม่ต้องออกก็ได้นะ ออกไปไอ้ติด มันไม่มันไม่ใช่โลคูดาวเท่าไหร่อ่ะ ถอยไปเพื่อน โอ้ยพี่ไปวิ่ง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 
เจอกูแห้งวะเนี่ย
ยังยังอยู่
เดี๋ยว
ชิวน่าอยู่มังกรเล็กอะ มังกรเล็กเพิ่งเสร็จ ซิลอยู่กลางแม่น้ำเอลขวาจะเข้าเอลขวา
ผม
อีตรงกลางอย่าแห้งนะ
ของเนี่ยตัวบอกเกาะได้ไหม
โหแห้งว่ะแห้งเลย ไม่ทันนะช่วยไม่ทัน
บอกว่า
โอ้ยเชี่ยพลิก
เอาละเอาละเอาไว้ยิงไป
เลือกยิงไม่ได้กูเลือกยิงไม่ได้กูเลือกยิงไม่ได้
ไม่เป็นไร
ถอยมาถอยมา ถอยมา
ไม่เป็นไรคุมแล้วคุมแล้ว
ตั้งยิงเหี้ยเนี่ยตั้งเลือดน้อยสุดนะ เลือกยิงไม่ได้ออกมา
เอาไม่เป็นไรผมกูเอาสไนตายอ่ะ
ได้ใส่มาก็โอเคเลย เด็กเกมเราน่าจะได้เปรียบเราไปก่อนนะ แต่ว่าอลิสมา late game อะ
แต่ฮีโร่มันมามันมาต้นเกมอะเลทเกมกว่า
แต่ ถ้าเราถ้าเรา late ได้เราก็น่าจะปั่นอยู่ นะเราแหวนเปิดแมปแป๊บ
กูต้องอยู่ข้างบนด้วยว่ะ เดี๋ยวกูไปเคลียร์ล่างก่อนได้
เห็นละเปิดละ มันอยู่ L มันอยู่ L ซ้ายกัน ลากตรงนั้นน่าจะน่าจะยังได้อยู่ เชียร์แม่งระวัง ได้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 
โอ้โห
โอ้โหเชี่ย โอ้โห
ห้าไม่ไหวแล้ว
โอ้โหโดนกระชาก
หน้าต้องถอยวะ
ไม่ได้ใช่ไหม มาสู้ได้นะแต่ระวังสไลด์เอาขวาเอาขวาสู้ขวา มีเซฟิล่ามาได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้นี่อยู่
มีเซฟิล่ามาเติมดันกลางได้อะ
ถ้าจะเจอกูก็ต้องวัดมาอีกสามอ่ะ
เนียนดาร์กได้อยู่นะ เนี่ยได้ปะวะ
เห็นได้หรอไม่น่าได้นะมัน
แล้วตูโดกูโดนสไนยิงล้านมากเลย
อืมมีสไนมีซิลอ่ะเปิดตามมันตามง่ายนะ ต้องเห็นชัดกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นไปกันบอลให้
เดี๋ยวดอยเปิดกลางให้ก่อนไหมโอ้เชี่ยสไนอยู่นั่นเลย เต็มเลยตรงนั้นเต็มเลย
เดี๋ยวแม่งลากออก
เสียเลือดไปก่อนวะ เจ็บปวดรวดร้าวเชี่ยแมปมืดตึ๊บเลย
กูจะเป็นต้องใช้กันเวทหนึ่งอัน
ใช้การการป้อมนี้อย่างไร งูเอลสูอยู่นู่นไปก็ได้ช่วยด้วย <laughs> นี่
มามาต้องลงล่างมาเพื่อนเรา
โอ้โห เสียป้อมล่างวะเนี่ย
เยอะ อันติไปยังวะ
มาร์ค
กลัว
ไอซิล
ติว
เดี๋ยวมันติมันติไปแล้วมั้ง
โอ้ยไอ้เหี้ยมันฟันกูถึง เห็นปะ
ช็อตนี้หยาบจัดเลย
เออชิบหายละ
โอ้โห อืม ไม่น่าไปเลย
ช่วงมันไอ้นี่วะ
อ้าย
ดอยไปเล่นกับด้วงอะไรก็ได้เดี๋ยวกันบ้านเองถ้าเมื่อกี้มันเลือก เล่นก็ต้องแบบมีคนกันบ้าน
อือฮึ
ก็สิวันตีไปแล้ว
มันยังไม่ใช้ติเหรอ
ตายกัน
เออกูต้องขึ้นกันเวทใหญ่วะใหญ่ใหญ่เนาะ
โอ้โหเชี่ย อันไหนของ
ใหญ่
ไอ้เหี้ยโดนกีฟตีตาย
มึงเหรอ My god
เหี้ยมันต้องยิงแล้วอ่ะเมื่อกี้ เอาให้ให้ได้อยู่ โดนรัวๆสัตว์เอ้ยป่ากูเนี่ย
ไม่มีอะไรทำอะไรมาได้เลย สวัสดีพี่โป้งนะครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะ ตึงเปี้ยเลย
สวยด้วงโง่จัดใช่ไหมกูล่างกูล่างมาให้ค่าไอสัตว์ไม่เบิร์น
โอเค เอาละ
ไม้ไม้กูไปรับมึงไม่ได้นะ
โอ้
มึงตายชัวร์
โหเชี่ยไม้ท้อย
เฮียแม่งฟิกเกอร์มายิง
ข้างในใช่ไหม
อืม
มันเป็นไงฮะ
ฟิกละฟิกละ
ระวังนะมีซิลมาด้วย หลายเจ้าจัดเลย
มาร์คไอ้เหี้ยชิบหายละ โอ้ยโดนจบปะเนี่ย โดนดวงมา จะบอกว่าให้มึงหลบไอ้นี่ก่อน กลางป้อมกลางเรียบร้อย
โอ้โหเชี่ย
ลากขวาได้อยู่
โอ้โห
ขอบคุณ
อาย
ห้าม ช่างไฟจากฟาร์มด้วยครับ
โอ้โห แม่งยิงกูหมื่นเดียวไม่กี่วิเอง
มันอยู่นี่นะ อยู่อะ
เอ้าเซเฟล่าโดนอะไรตายอ่ะ
โดนจินน่ามาวะ
เอ้า อันเตีย
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
งง
กูเห็นมันไม่ใช่อันติไหนทีแล้วไอ้ช็อตกันบ้างข้างล่าง
แต่วะ
แล้วมึงออกตัดฮิวทำไมเนี่ย แม่ ผมแล้วที่โง่ไอ้เหี้ย
ตัดแล้ว
An enemy has been defeated.
ได้ถอยกันนะกลัวโดนซูม
An ally has been defeated. ที่กูสองกูจะมาแล้วสัตว์เอ้ย
ไล่ได้นะ โอ้โห โอ้โห
มันออโต้เลย
ไอ้เชี่ยแม่งวันแมนอาพีใช่ไหมเลย เดี๋ยวได้กันบ้านกลับมา
มาร์คโดนอะไรวะ
โดนโดนโอเมนข้าวอ่ะ
ได้ละ
ทันละมั้ง
กูมันจะ เพิ่มเพิ่มเลือดตอนไหนวะไอ้ท่าหนึ่งอ่ะไวอ่ะ
มึงต้องมึงต้อง passive
อ๋อคือต้องติดติดติดถูกไหม
passive สามทีก่อนหรือไม่ก็กด ulti ก็ได้มันจะดูดเลือดได้
โอเคเข้าใจแล้วจบเรื่องเรื่องต้องติดติด
ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งดูดแรงอะไรประมาณนั้น
เข้าใจอยู่ เพราะกูแค่ไม่รู้ว่ามันจะฮิวต่อเมื่อไรบ้าง
เอาปะโอ้โหไม่ทัน เสียนติดแล้วถอยกันนะ มันน่าจะวางแถบไปข้างบนมาวะ ซิลซิลโยกบนอะ
ต้องการบ้านวะ
ต้องกันนะ
เป็นมงกุฎแม่งเลย
เจ็บสัตว์อะ ได้สองได้สอง
สวย
ออกลางออกลาง
ดันกันล่างคนหนึ่ง
กูกันล่างได้กูกันกูกันล่างไง
มาร์คมาร์คฝากฝากกันล่างหน่อย
รอยวิ่งเปิดโง่ๆดิ
ได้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  เอา เอาหน้าถ่ายละโอเคเจอนี่ละเอยโอเมนขวาโอเมนโอเมนโอเมนขวา
ได้แล้ว
ไล่นะลอยไล่นะ โอ้โหกดไล่ไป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 เข้าไป ไปพี่โอ้โห เกมมันยังไม่เกิดเนี่ย ไม่ไหวไหม
กูกัน
ไปไปไป
เดินกันไปเดินกันไป
กูกันบนนะ
เหี้ยขายมังกรหมดว่ะ จะเต็มแล้ว
ไม่ทัน ซิลจะมานะระวังนะ
เอ้า
ทำไม
มันตายได้ไงอ่ะ
ตัวไหนด้วงเหรอ
เออ
ไม่ไม่มันเมื่อกี้มันเข้าไปไดมันเคียวเด้งแต่มันก็ยังไม่รอดเนี่ย
ครับ
มันไดมันไดนั่นให้ ชื่ออะไรไดไอ จินน่า
ต้องใดก็ได้ไง
มันคงอยากได้ คนแถมป้อมเลยเป็นไงอยู่ เฮ้ยเจอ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 
ต้องเอา มันต้องเอาดาร์กต่อประเด็น
ไหนวะมันไปไหนแล้ววะ
เอ้ยเตียวเตียวอยู่บนนะ
เล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายดอย
โดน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  มาระวังนะ
ต้องเล่นฝั่งซ้าย
เอลซ้าย ซ้ายมา
เตียวข้าว
ไม้ฟ้า
ล่าไม่โดนนะ
โอเค
ข้อมูลแตกแล้ว ก็ขอสะท้อนไม่จำเป็นนะ
โอ้เจ็บเจ็บว่ะ ดอยถอยก่อนแป๊บนึงนะ เลือดต้องรีอะ คลิปซ้ายจะเข้าปะเนี่ย
เดี๋ยวดาร์กละ
ตอนคนออกอะไรที่จะแปลไหมตัดเลือดเหรอ
ไม่ต้องหรอกมันออกแล้ว
ไม่กลัวอะไร
ออกแข้งแล้ว
แทงอะไรเดีย
เกิดออกก็เกิด
เกิดมา
ยังมีคนเปิดแมป
ซิลซิลซิลวินชิปแล้ววินชิปแล้ว ดอยมีเปิดแมปนะ แต่ว่า เอาไงกันมันดีวะ จะเปิดมันก่อนมังกรถึงไหมโอเคเพื่อนโดน
ได้นะบูทไม้ไปเล่นได้เนี่ยเนี่ยได้ได้
บูทไปละ
ตายตายตาย
เร็วเร็วคลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า
มีขีว่ะกลาง ก่อนขึ้น
ไป หนึ่งเฝ้าเฝ้าเฝ้าคิกแนกแบบนะเผื่อโดน จินน่าอยู่นั่นนะจินน่า
ตามมาไปช่วยเพื่อนหน่อยมาร์ค เก็บไม่ได้ว่ะกูอะ
เอฟลากเกิด
เฮียโดน
รวบ
ได้มาได้
มีเคียวมีเคียว
จบจบได้
คลิปกลางคลิปกลางมีโอเมนอยู่ เชียโอเมนโหล
ไม่มีของกันตัวเองแล้วดิ
หมัด
ไหวอยู่ไหวอยู่ดอยไอ้ไม้มันเป็นโอเมนมันมีมีมีดูใหญ่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีโอซูอยู่ข้างขวานะมันอาจจะรอยิงใครก็ได้
อ่ะไม้มึงขายก่อนใหญ่ก่อนเกิดเลยก็ได้
ออกแล้ววะ
ดูทารอนป้อมจบเลย แบบแดงเออได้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  ตีป้อม จบเลย
อ้าวเฮียดีนะซื้อเคียวทันเกือบไป
Yes โอเค
ไม่ได้เล่นนานเลยสัตว์เกือบซื้อไม่ทันนี่เหี้ย
น้อง น้องอลิสอะ ชอบ เฮียเหมือนกูพาบ่อน้ำไปด้วยเลยว่ะกดท่าสองกับแขวน <laughs> ไวจริง
เอลสูแม่งสู้ไม่ได้เลยกดท่าสองเข้าไป
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ